ว้าวว้าวว้าวร้อนร้อนจ้าร้อนร้อนจ้าล่วงไปครับ เฮ้ยโดนโดนไม่โดนว่ะไม่โดนเจาะโล่เลยครับ เสียเวลาเนี่ยหูย damage มันดีจริงๆเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมเราจะมาลอง test เซิร์ฟเวอร์กัน อ่าคราวนี้เราจะได้ลอง Bedwyr ปืนไฟแล้ว <laughs> คนอื่นก็ลองกันมาหลายรอบแล้ว ใช้ Inferno กับ Pyro ครับผมนี่แต่ว่าปืนมันยังจัดวางไม่ถูกต้อง <laughs> ดูทะลุมาข้างหลังขนาดนี้ <laughs> แล้วในครั้งนี้ครับผมผมก็จะใช้เจ้านี้ด้วยเลย Crisis Ultimate Calamity ครับผม แล้วก็ Ultimate Arjun สามตัว Teddy Cray ครับ Calamity ครับ แล้วก็ Puncher และตบท้ายด้วยสุดยอดสายแท้งแต่ก่อนนะของเราครับผมบูวาครับ ใช้ Calamity ครับ โดยจะมีโมดูล Fortify ครับผม เพิ่มโล่ให้เราสองลูก โอเคครับเพื่อน ไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Bedwyr ที่ใช้ปืนไฟเนี่ย มันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผม มาลองครั้งแรกเลยนะของผมเนี่ย ว้าว นะเฮ้ย แล้ว หูจุ่มลาวาปึ๊บโอ้โหเลือดลงหัวเลย โอ้ชีวิตนะ ว้าว โอเคครับผม ไม่ถึงอีก ปืนหกร้อยไง แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ไอ้นี่ไอ้นี่ครับ ล็อกเลย สี่กระบอกอะเฮ้ยอ้าวหายตัว phase shift ซะงั้น อ๋อ Angler เหรอ นาน ว้าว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 เออเอ้า เฮ้ยมันบางจริงว่ะ ผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะเนาะใช้ปืนแบบนี้นะ เฮ้ย มีตาทิพย์อีกแหม ว้าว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  อ่ะลงแล้วลงแล้วลงแล้วใช้โดรนเหรอนั่นนะ เสียวาบเสียวาบครับ เฮ้ยโล่เยอะไปปะ บักโล่อีกแล้วเหรอเนี่ย นั่นไง เล่นอะไรของเขาเนี่ยไอเน่เน่โอ้โหลงนี่เลยเหรอครับ ล็อกไว้ดีครับผม ไฟร้อนๆไปกินร่วงไปเฮ้ยเฮ้ยงูอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ my god ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนนั่นไงบินแล้วบินแล้วบินแล้วหลบข้างล่างหลบข้างล่างหลบข้างล่าง โอ้ยมาอีกเฮ้ย Nether มาอีกแล้ว มันมันทำไมมันเยอะจังวะ Nether ใน test เนี้ย แปลกนะเอาจริงนะ คือไม่ค่อยได้เจอนะ ล็อกไว้เลยครับผม แดดทำไมเราแดดทำไมโอ้โหว้าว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  โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยจนได้ โอเค สามตัว มาผมเราใช้บูวาครับ ว้ามาไหม มาจริงครับ โอ้โหเฮ้ยยิ่งไกลยิ่งแรงนะไอ้น้องเสร็จไปครับผม ไม่ใช่เรา <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้หลบมันหลบมันหลบ เดี๋ยวเราชาร์จโล่ก่อน ยานแม่มาก่อนครับผมเพิ่มโล่เข้าไปอีก อ่า reload แล้ว reload แล้ว อ่าดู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  ดูโล่พี่ด้วยโล่พี่สองแสนหก <laughs> จัดไปครับ นี่มันหลบก่อนแล้วว่ะ เออ อาช้าอาช้าหมดหมดหมด คูรีตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้โหโล่สองแสนหกไม่พอโล่ไม่พอ <laughs> โอ้ย reload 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 เอาโล่มาก่อนเอาโล่มาก่อน นั่นข้างหลังอีกโอ้โหเต็มเลยว่ะ ว้าว มาครับผม เบสเวียลงเลยมันฟุย จัดไปครับ กลางโล่ก่อนล่วงล่วง ไอ้นู่นไอ้นู่นเลยไอ้นู่นเลยครับ ไกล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 เฮ้ยมันถึงจริงเหรอวะเฮ้ยอ่ะอ่ะฮะ ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย นานไงโคตรไกลเลยตันไปเลยครับผม นี่นี่นี่ไฟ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  เฮ้ยโล่มาที่นี่เร็ว <laughs> เฮ้ยเรียบร้อย ว้าว สุดๆครับผม reload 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 ตันมา นี่คือมันสี่ร้อยเมตรจริงเหรอวะไอ้ห้าร้อยเมตรจริงเหรอเนี่ย หลบก่อนครับ นี่นี่โอ้โห ตันไปครับ นี่แหละนี่แหละ โอเค คิวไปครับ มามาดูไฟพี่ด้วยน่ากลัวปะล่ะ โอ้ยเสร็จไปครับผม มีอีกไหมมีอีกไหม ไอ้นี่ไอ้นี่นะเดกอนเหรอเดกอนเหรอกลางโลกให้ลุกครับ มา วัดกันเนี่ยมาอ้าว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  โอ้โห วายวายหายตัวดูดูดูพี่ใส่แอมมาสามลูกจ้า ใส่แอมขาวมาสามลูกจ้า โล่ก่อน <laughs> เกือบเกือบไม่ทันเวลาโม้ใส่แอมขาวเฮ้ย ได้ได้ เกือบไปนะ เฮ้ยสายแท้งมันก็ต้องใส่แอมขาวเยอะๆนะ จะได้โคตรแท้งเลยนะ โอ้ย โอเคเฮ้ยห้าล้านสามได้อยู่เฮ้ย เฮ้ยหายตัวอีกแล้ว โอเค ต้องเคลียร์กระสุนก่อน ไม่ได้หรอกจ้ะ อืมเกินหกร้อยเมตรว่ะ เออมันต้องเข้าไปใกล้นิดนึง โดนป่ะโดนครับ ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วสวยแล้วสวยแล้วอยู่เขาเด่นเลยนะแหม นั่นไง <laughs> โอ้ย เอามา มังกรจ้า โอเคไปหนึ่งครับผมว้าว โอ้ย ล่วงไปตัวหนึ่งรอดรอดแหมลงพอดี ตัวนี้ครับอะไรแวบๆ โอ้ เร็วเร็วรอ skill ก็รอ skill มาบินแล้วมันบินแล้วมันบินแล้ว โอเคครับบินมั่งบินมั่งเน่แพ้ครับแพ้ครับ ว้าวว้าว ไฟดิไฟไปกินดิ โอ้โหโดนไปโดนไป ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวลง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 นั่นไงโอ้ยโดนนิดเดียวนิดเดียว <laughs> บางทีก็แบบแหมเด่นเป็นสง่าเกินนะ อยู่บนยอดไม้อยู่บนข้างบนเลยนะไปจ้า เฮ้ยโดนโดนไม่โดนว่ะไม่โดนเจาะโล่เลยครับ เสียเวลาเนี่ย หูย damage มันดีจริงๆเลย ว้าว เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเรา ตัวไอ้นี่นี่ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ ไททันเหรอ ใช่ป่ะล่ะ เดี๋ยวผมเล่นไททันดีกว่า ไฟไปกินครับ หายตัวด้วย เจาะโล่ไปก่อนเลยครับ ยานแม่ลงมา ว้าว โอ้โหเต็มเต็มอ่ะเต็มเต็มอ่ะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โดนป่ะโดนป่ะ มันเข้าเยอะจังวะ <laughs> มันเข้าเยอะมันเข้าดีเหลือเกิน เออเรา จัดมา เบสเวียครับ โอ้โอ้ย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ครับ โอ้โหไฟร้อนๆเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง ว้าวเสร็จไปครับผม โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ช้านะ <laughs> ช้า มากๆเลยนะ ตัวนี้ครับอุ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยจบแล้ว มาผมไททันลงได้แล้วมา อ้าว โอเคเราเคลียร์ครับ อืม อืมไครซิสเหรอ ผมระยะสี่ร้อยเมตร ปืนห้าร้อยจริงป่ะวะเนี่ย โอเคครับผม ตันไปครับ โอ้ยไฟแรงไฟแรง กลางโล่ครับผม เฮ้ยมันเด้งได้อีกแล้ว ว้าวว้าวว้าว มา ยั่วไหมครับ ยั่วยั่วจ้า แน่ยังไม่เลิกเว้ยไอ้นี่ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กลางโล่ก่อนครับผม ไม่ทันเลย <laughs> Bedwyr ครับผมเฮ้ย ลุกมาครับลุกลุกลุกนี่ไฟไฟ ว้าวว้าวว้าวร้อนร้อนจ้าร้อนร้อนจ้าล่วงไปครับ ตัวนี้ครับผม ตันไปครับ เฮ้ย พุ่งไปนู่นเลยพุ่งไปนู่นเลย ถึงป่ะถึงป่ะเฮ้ยห้าร้อยเมตรไง ทำไมทำไมมันล็อกเป้าไม่ได้วะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ห้าร้อยจริงหรือเปล่าเนี่ย เราเป็นห้าร้อยทิปหรือเปล่าเนี่ย แหม ถ้าเราอยู่สี่ร้อยห้าสิบนะยังล็อกเป้าไม่ได้นะ โอ้ยช้าจังเลย เมื่อไหร่จะถึง หรือเข้าเข้ามีแหมมีเครปีมาลิงซะหน่อยก็ก็จะดีเลยนะ นี่ครับผม เรายิงถึงไหม เฮ้ยไม่โดนเหรอนี่นี่อ่าหายตัวอีก จัดไปครับ โอ้ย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 ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ล็อกเป้าไว้ล็อกเป้าไว้ โอ้ยคูรีคูรีตันไปก่อนเลยครับ มาจ้า ไฟไฟโอ้โหเสร็จไปดีครับเสร็จไปดีครับ เฟรนเลียก็ไม่ใช่เราอีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ยฮะ นี่ครับผม จัดไปตัวอะไรไม่รู้ คูลี่เหรอ ว้าว ตวงครับ หืมตัวนี้ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง อ้าวจบโอ้โห อะไรเนี่ย กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยเจ้าเบดเวียเบิร์นไฟก็เล่นสนุก <laughs> แต่ปัญหาคือ ปืนของมันครับผมปืนไฟอ่ะอันเล็กของหุ่นนะสามร้อยห้าสิบเมตรยังยิงยากเลยแล้วนี่ปืนไฟห้าร้อยเมตรโอ้โหคือไกลๆถ้าเกิดเราไม่ใช้พวกยานแม่ล็อกขาอะไรอย่างนี้ มันก็ยิงไม่ค่อยโดนเลยนะเอาจริงแต่ถ้าเกิดอ่ะไกลๆก็พอได้ครับผมสามร้อยเมตรสองร้อยเมตรระยะประชิดอะไรอย่างนี้ผมว่าได้อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นไกลๆเฮ้ยยิงยากนะแล้วหุ่นที่มีความเร็วอ่ะโอ้โห เฮ้ยแต่ระบบ ไอ้ recharge ปืนนี่มันเป็นยังไงอ่ะคือถ้าเกิดมันร้อนสุดปุ๊บมันตัดปึ้งอะไรอย่างงี้เหรอ แล้วระหว่างที่มัน heat ขึ้นมาเนี่ยความแรงมันเบาลงไปอย่างงี้เหรอหรือว่าอะไรนี่คือ ยังไม่ชัวร์ครับผมแต่ บางทีเบดเวียผมในอยู่นี่ ใช้ module repair สามลูก โดนลุมหนักๆก็ไม่อยู่บ้า <laughs> คืออาจจะซ่าเกินไปอะเนาะแต่บางทีก็ตอนแรกมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง อยู่กันตัวตัวสักพักหนึ่งแหมพวกมาช่วยเพียบเลยโอ้โหแล้วก็จ่อยเลย <laughs> นะนะโอเคเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยเนี่ยนะผมว่าเจ้าเบดเวียใน test เนี้ยเป็นอย่างไรบ้างครับผมเพิ่งลองปืนไฟครั้งแรกนะและหุ่นตัวอื่นก็ เอาจูนผมว่าก็โอเคนะเอาจริง แต่ว่า Ultimate Calamity ผมไม่แน่ใจว่ามันหมดเร็วไปหรือเปล่าอาจจะเพิ่มจำนวนกระสุนให้มันหน่อยเออหมดเร็วเกิน เฮ้ยแต่บูวาก็เล่นดีเกินคาดนะเอาจริงๆเอ้ยมาเอาคุยกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล